หน่อย เมื่อกี้นี้ อ๋องทิ้งท้ายไว้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวเราจะมีคนคนหนึ่งที่หน้าตาหล่อๆ
Auntie Anne's Soft Pretzel ไงคะ ตามใจสุดๆ
ถ้างั้นกลัฟขอ Party Dog Chicken Sausage นะครับ ใส่มอสซาเรลล่าชีส เพิ่มเบคอน bit ใส่มัสตาร์ดจัดให้กลัฟด้วยนะครับ
จัดให้ตามใจเลยครับ Auntie Anne's Soft Pretzel Create ความอร่อยได้ตามใจคุณ
ตามใจขนาดนี้ ยอมแล้ว อืม มา create pretzel ของคุณได้แบบกลัฟและมาลองเมนูอื่น ๆ ที่กลัฟคิด ที่
Auntie Anne's
นี่ และทุกคนถ้าเกิดเสียงดังขนาดนี้นะครับต้อนรับด้วยกับน้อง GulfKanawut กรีดมาจ้ากรีดมาจ้ากรีดมาจ้า น้อง GulfKanawut นั่นเองนะครับสวัสดีครับครับ ขอไมโครโฟนให้น้องกัฟด้วยนะครับ ออกมาแบบ หล่อไหม น่ารักไหม สุดๆไปเลยนะครับ
ผมขอบคุณมากเลยครับ
เจอกันทุกครั้งหล่อทุกครั้งออร่าทุกครั้ง
ขอบคุณพี่อ๋องมากครับ
มันจึ้งมันทำถึงมันโห้งมากคุณนา
มันโห้งมาก
เมื่อกี้พี่อ๋องได้บอกไปบอกว่าเดี๋ยวจะมีหนึ่งคนขึ้นมาสอนทำท่าตัวเอ
ครับผม
กับสอนทุกคนทำท่าตัวเอได้ไหม
ได้นะครับ
โอเคอะลองเลยลองเลย
เอาจริงๆไม่ยาก
มันต้องทำยังไง
ไม่ยากถ้าเอาจะให้เห็นภาพง่ายๆ ชูสองนิ้วอย่างนี้ครับ
โอเค ชูสองนิ้วครับ
แล้วก็ทำอีกข้างด้วยครับ
โอเค เดี๋ยวพี่ช่วยครับเอามาโอเค จ้ะ
แล้วก็เอามาประกบกันครับ
เอามาประกบกันจ้ะ เราหน้าล่ะเวลาเราทำท่าตัวเอหน้าต้องทำยังไง
กรุ้มกริ่ม
อ่ะลองดูทำสัตว์ ได้ไหม
กินครับเพรทเซลและอร่อยจังเลยอะไร
อ่ะเราอีกทีหนึ่งสองสาม จึงนะ happy อัปปมือ เมื่อกี้ถ้าเกิดใครได้ดูโฆษณาได้ยินไหมว่ากราฟเขาพูดว่าอะไรตอนเปิดเลย
ขอบคุณครับ
จำได้ไหม
หาหา หา
อ่ะพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หา
เงียบ
หา
พี่อ๋องขาได้ยินแต่คำว่าอะไรตามใจตามใจยังอ่ะใช่ไหม ใช่ไหมกราฟคุณพูดว่าอะไรไว้
ครับผม หาให้เจอนะ คนที่ตามใจเธอได้มากกว่ากราฟอ่ะ
มัน feel แบบ อยากโดนตามใจอ่ะ
อ่าใช
เอ่ อ คำคำนี้จะมีความสำคัญอย่างไร เธอแป๊บนึงนะ ฉันชอบบ้านนี้มากเลยอ่ะ
ครับ
เธอต้องเก็บเขาไว้นะ
บอสใหญ่
เพราะว่า feel แบบ ทานนกหวีดเป็นอาหาร
อ่าใช่ครับผม
ทานนกหวีดเสร็จ ทาน Auntie Anne's ตามเลย
อ่า
กรีดออกมาเป็นแบบมีพลัง
อร่อยเลย
อร่อยเลยนะครับเอาเชิญนั่งครับกราฟครับ
สุดยอดเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ทุกคนจ๋าเราจะมาพูดคุยกันนะครับ วันนี้เนี่ยน้องกราฟอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอย่างที่บอกไปช่วงทันสมัยขึ้น
ครับผม
สดใสขึ้นมีความแฟชั่น มีความไลฟ์สไตล์มากขึ้น ซึ่งเหมาะมากเลยกับน้องกราฟนะครับ วันนี้เราได้กราฟมาร่วมงานในฐานะพรีเซนเตอร์ด้วยกราฟรู้สึกไงบ้างตอนที่เขาติดต่อไปว่าเราจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ Auntie Anne's นะ
โอ้ดีใจดีใจสุดๆดีใจแบบดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าอย่างแบรนด์
ครับ อืม
Auntie Anne's เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาประมาณยี่สิบ ยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกปี
เท่าอายุผมเลยครับผม
ถามจริง
ใช่ครับ
คุณนี่ เกิดปีเดียวกับ Auntie Anne's ในไทยนะจ๊ะอ่า
ใช่ครับผม เราเลยรู้สึกว่าเออ Auntie Anne's เป็นแบรนด์ที่อยู่อยู่คู่กับเรามานานเหมือนเราเกิดมาเราก็เห็น Auntie Anne's เลยครับ
โตมาด้วยกัน
ใช่เราเลยรู้สึกว่าวันหนึ่งได้มาทำงานร่วมกันก็ดีใจและขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนมากครับ
อ่า ครับผมแล้วกราฟเนี่ยมีความชอบในผลิตภัณฑ์ของ Auntie Anne's ยังไงบ้างครับ
ผมรู้สึกว่า Auntie Anne's ไม่ใช่แค่แบรนด์ขนมหรืออะไรสักอย่างผมรู้สึกว่าเป็นเรียกว่าเป็น
ใช่
Family Brand เลยดีกว่าครับผมใช่ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์ที่ทุกคนสามารถไปใช้ชีวิตกับใช้เวลากับครอบครัวได้หรือว่าสามารถพาครอบครัวไปทานไปใช้เวลาร่วมกันได้และที่สำคัญผมรู้สึกว่า
โอ้จริงนะ อืม ถูกต้อง
หลังจากที่ผมได้มาทำงานแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่แบรนด์ที่รู้สึกเป็น Family แต่พี่ๆทีมงานทุกคนก็คือแบบ
ครับ อืม น่ารัก
friendly มากน่ารักมากก็เลยรู้สึกว่าเป็น Family Brand แบรนด์หนึ่งเลยครับ
แต่เราเป็นนะ กิน Auntie Anne's ปุ๊บจะอารมณ์ดี ไม่รู้ทำไมคือรู้สึกว่ามันแบบ
อร่อย
มันอร่อยด้วยนะทั้งทั้งตัว
ใช่
pretzel เองที่เขาอบใหม่แบบชิ้นต่อชิ้นเลยทั้งตัวเครื่องดื่มเองอย่างน้ำมะนาวเขาคือสุดๆมันเป็นมะนาวที่กลมกล่อมมาก
ใช่ครับผม อืม อร่อยมากใช่ครับ จริงครับจริง
ทานคู่กันคือมันจึ้งเหลือเกินนะครับทีนี้กลับมาที่ประโยคของเรา
ครับ
หาให้เจอนะคนตามใจเธอได้มากกว่ากราฟ keyword นี้มันคือยังไงมันยังไง
ก็ keyword หาให้เจอนะคนที่ตามใจเธอได้มากกว่าครับคือ มันมีที่มาครับผม
ครับ
เพราะว่าทางพี่พี่ Auntie Anne's เนี่ยเขาได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ครับผมนั่นก็คือ Kraft Pretzel นั่นเองครับผมคือหาให้เจอคนที่ตามใจเธอมากครับเพราะว่า
อ่า
Kraft Pretzel เขาเนี่ย ทุกๆคนสามารถ create ความอร่อยตามใจตัวเองได้นั่นเอง
ก็คือตามใจสุด
ถูกต้องครับผมก็คือใครอยากจะรับประทานรูปแบบความอร่อยในรูปแบบของตัวเองก็สามารถตามใจตัวเองได้เลยนั่นเองครับ
ครับ อุ้ยหาไม่ได้แล้วนะจะตามใจกันขนาดนี้
อืม ใช่ครับผม
นะครับเพราะอย่างนี้ครับ Kraft Pretzel เนี่ยเราสามารถ create ได้ตามใจเราเลย จะดื้อจะเอาแต่ใจแค่ไหนอยากกินอะไร create เลยจ้ะ
ได้หมดเลยครับ
ไม่บังคับเลยนะครับ
ใช่ครับผม
นะครับวันนี้เดี๋ยวเราให้กราฟเนี่ยสาธิตหน่อยดีกว่า
อืม
ดีไหม
ได้แล้วครับ
ว่าไอการทำ craft pretzel ตามใจเราเนี่ยมันทำยังไงบ้างและสิ่งพิเศษที่สุดคือ
ครับผม
craft pretzel แบบที่กราฟชอบเนี่ยเป็นยังไงดีไหมครับทุกคนครับอยากรู้ไหม โอเคอ่ะตั้งใจดูไม่แน่นะอาจจะมีคนได้กินด้วยก็ได้นะ อุ้ยไม่น่าหลุดปากพูดเลยเอาล่ะขอวัตถุดิบมาเลยจ้า
ครับผม
pretzel มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเลือกได้เลยนะครับตามใจเลยว่าอยากพิเศษ
ตามยถากรรมได้ไหมครับ
อุยตาย love นะ love เป็น feel ว่า นึกอะไรออก
ใช่
ก็ตามยถากรรมตรงนั้นเลย
เพราะถ้าพูดตรงๆคือเรา
ครับ
ไม่มี basic ในการทำอาหารเลยครับผม
อืม ครับ
ก็ถ้าเกิดใครได้ทานก็
จ้ะ
ขอให้โชคดีครับ
โอเค กับมันไม่น่ายากมันไม่น่ายากเพราะว่าเรามีตัว
ครับ
pretzel เนี่ยอยู่แล้ว
โอเค
เข้าใจความหมายป่ะเราก็แค่หยิบหน้าหยิบซอสหยิบอะไร
อ๋อเราไม่ต้องปรุงอะไรเองใช่ไหมครับ
ก็อาจจะต้องนิดหน่อย
โอเคเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูครับ
ทำไม ทำไมดูเครียดล่ะ
ผม
แป๊บนึงหันข้างสิเธอเครียดจนเหงื่อตกค่ะ
มันร้อนมันร้อนมันร้อน
เครียดจนเหงื่อตกนะครับอ้าวโอเคใส่ถุงมือเลยจ้าเดี๋ยวเราถือไม้ไว้ให้ครับ
มันร้อนมันร้อน ครับผม โอเค
มันร้อนค่ะมันร้อน
เราจะมาทำกัน feel แบบว่า craft pretzel ตามใจ น่ากินมากหมายถึงกราฟหรือ pretzel รู้ทันนะ คุณแม่ คุณแม่หนูรู้ทันแม่นะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะครับเริ่มเลยครับและนี่คือการสาธิตทำ craft pretzel ตามใจฉันในแบบของกราฟนั่นเอง ยังไม่ได้ทำ เออ
อันนี้ก็คือเรียนได้เลยนะครับ
เรียนเลยครับคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำครับ
ตามใจฉันเลยนะครับ
ใช่ แต่โทษนะถ้าเกิดใส่เยอะขนาดนั้นขายคือขาดทุนนะ ไม่แล้วแต่เราดิเราอยากกินอะไรเราก็กินได้นะครับ ทีมงานจากอ่องรบกวนขอทิชชู่ standby ไว้ให้หน่อยดีกว่านะครับ โอเคครับ
เอานี้บ้างดีกว่าเอาไส้กรอกบ้างไส้กรอกบ้าง
อุ้ยสวยมาก เห็นไหมพิธีกรก็ spoil ลูกพอกันเลย เอาให้มันสุดๆอะไรนะ
เอาเป็น
แหม คุณแม่ โทษนะเธอถ้าเธอมีลูกอ่ะลูกเธอเสียคนจ้ะ เพราะเธอ spoil ลูกหนักมากจ้ะ
หลายๆคนเลย
จริงจ้ะ โอเค กราฟเนี่ยได้เลือกวางหลายอย่างลงไปนะครับ โอเค มีเห็ดด้วยมี sausage นะครับมีแฮมมีสับปะรดนะครับ กราฟจ้า
ครับ
กราฟจะบอกว่ากราฟเลือกเลยคือกราฟใส่ทุกอย่างตรงนี้จ้ะ
ใช่ครับผม
ใช่จ้ะ โอเค นี่ มันลดนะ
พอแล้วก็ได้ครับ ขอทิชชู่หน่อย
นี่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 โอเคจ้า พี่อ๋องได้ขอทิชชู่มาให้พี่กราฟแล้วนี่นะครับเป็น pretzel Kraft Pretzel ในแบบของกราฟนั่นเองโอเค กราฟครับ เราไม่ราดซอสนิดนึงเหรอครับ
ขอเช็ดเหงื่อ
อ๋อขอเช็ดเหงื่อก่อนครับขอโทษจ้ะเพราะตอนนี้เหงื่อไหลเหมือนน้ำตกในแองการาแล้วเป็น feel น้ำตกเจ็ดสาวน้อย
เหงื่อผมเยอะอย่างนี้
จริง เช็ดเหงื่อหล่อไหม กราฟอย่าทิ้งทิชชู่นะพี่จะเอาไปประมูล เผื่อพี่จะได้รายได้เสริมจากการประมูลทิชชู่ใช้แล้วของกราฟ หยอกเล่นสกปรกไหมครับ
อันนี้ก็
ราดด้านบนเลยลองดู เอาจริงพี่ก็ไม่รู้วิธีหรอก พี่เข้าใจว่ากราฟรู้นะแต่พอกราฟหันมาถามพี่อ่ะพี่ก็ตกใจนิดหน่อย
โอเค
ไม่เป็นไรกราฟมันเป็น feel อะไรมันเป็น feel อะไร
ตามใจฉัน
เออมันเป็น feel ตามใจไงโอเคนะครับเรียบร้อยจ้ะทุกคนจ๋าขอเสียงปรบมือให้กับครับรุ่นเรา
ครับผม
พี่ก็ลืมไปว่าอย่ารอเล่นกับระบบนี้
จริงฮะ
ระบบแกงลูกบอลเขาคือ
ของจริงอันนี้ของจริง
อย่ารอเล่นกับระบบ นะเอาล่ะน่าทานมากๆเลยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะเพราะเหล่าลูกบอลของคุณบริกัฟเนี่ยผู้โชคดีทั้งยี่สิบหกท่านที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้ ได้รับประทานเมนู Kraft Pretzel สุดพิเศษอย่างแน่นอนแล้วก็ยังมีอีกหกเมนูพิเศษนะครับที่กราฟเนี่ยได้ create ไปด้วยนั่นเองนะครับสามารถเข้าไปติดตาม หน้าอื่นๆเมนูพิเศษอื่นๆที่กราฟได้ create ไปได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage ของ Auntie Anne นั่นเองนะครับ โอเค
ดูครับผมแต่ตะกี้เราทำให้ดูเมนูหนึ่งแล้วก็ฝากทุกคนไปติดตามเมนูสุดพิเศษอีกหกเมนูด้วยนะครับผมก็รับรองว่าอร่อยหลากหลายสไตล์แน่นอนครับสามารถไปลองกันได้นะครับผม
โอเคปรบมือ เอาละครับกราฟครับเราทำโชว์กันไปแล้ว
ครับ ครับผม
แต่จะให้เรามาทำโชว์อย่างเดียวมันไม่ได้ใกล้ชิดกันถึงอกถึงใจไง เล่นเก่งและถูกต้องถ้าทำเสร็จและถูกต้องเวลาหยุดดูกันว่าได้เวลาเท่าไหร่ใครได้เวลาน้อยกว่าเป็นผู้ชนะไปนะครับ และออเดอร์จากตัวครับ เริ่มต้นด้วยหนึ่ง ไหนใครขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งยกมือจ้ะ โอเค ต่อด้วยหมายเลข หกครับหนึ่งหก คุณสุภาพรพุ่มบัวขาว
เย้ยินดีด้วยครับ
โอเคเชิญครับ
เชิญครับ
คุณสุภาพรขึ้นมาบนเวทีเลยครับจอยเหมือนกัน <laughs> นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งใจฟังแบบ ขิงขิงคาคา อีปุกอีปุยไม่ใช่ คือเลือกเลยวางแผนเลยเตรียมวัตถุดิบก่อนแล้วเดี๋ยวลงทีเดียว เพราะ feel แบบ feel วางกลยุทธ์ไง feel ทำงานฝ่าย strategy ไงเข้าใจยัง โอเค โอเค ลงแล้วนะครับ pretzel ลำดับต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาผ่านไป หนึ่งนาทีแล้วครับ คุณทำอะไรฉันเตือนแล้วนะ นี่ เสร็จไหมครับเสร็จไหมครับหยุดเวลาครับ
อืมน่าจะครบ
ขอตรวจก่อนนะครับ Mushroom ครับโอเคนะครับ Pineapple Slice โอเคครับ Chicken Ham โอเค Cheese Chicken Sausage โอเคครับและน้ำซอสคือ Chili Sauce และ Mustard ปรบมือ ไปดูเวลาแป๊บหนึ่ง
เย้ สูสีไหมครับ
สูสีครับ บอก เบอร์หนึ่งคุณพี ทำไปได้สองนาทีสิบวิ บูทำไมครับ อ๋อให้กำลังใจ งั้นขออีกที งั้นขออีกที คุณพี ทำไปได้สองนาทีสิบวิ ทำถึง และ คุณจอย ทำไปได้ สองนาที ลุ้นเนาะ เนาะ คุณจอยทำไปได้ สองนาที สิบ หกวินาทีครับคุณพี่เป็นผู้ชนะ คุณจอยพอเครียดมากดังนั้นวันนี้ผู้บริหารบอกว่า ไม่ต้องไปสนใจเวลาให้เวลาทั้งสองคนจ้า และของรางวัลก็คือ เจ้า ซ้ำ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณจอยจ้า ขอบคุณครับคุณจอยครับดีใจแสนสนุกของเราเรียกว่า exclusive มากๆเลยกับกิจกรรมนี้ครับ
สนุกครับผมสนุกมากก็ต้องขอบคุณทางพี่ๆแอนมากๆครับผมที่
สนุกที่ได้แกล้งเนี่ยแหละ
อืม
จัดอีเวนต์วันนี้ขึ้นมาครับผมทำให้
ใช่แล้ว
ทำให้ผมได้เจอพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนในวันนี้ด้วยขอบคุณมากๆเลย
ถูกต้องนะครับนี่ก็คือสมชื่อกิจกรรมของเราพอได้ทั้ง meet และ eat ไปบนเวทีกันเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ Auntie Anne's ด้วยจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับไหนลูกบอลเหนื่อยไหมจ๊ะ
ไม่
มันสดชื่นเนาะมันเห็นหน้าแล้วมัน happy เนาะโอเคนะครับไม่เหนื่อยแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพแบบหนึ่งต่อหนึ่งกับน้องกราฟด้วยนะครับกับผู้โชคดีทาง
มันร้อนค่ะ
ยี่สิบหก ท่านที่เป็น lucky fan กับวันนี้นั่นเองนะครับโยวินัทผู้อำนวยการอาวุโสแบรนด์ Auntie Anne's ครับ หล่อไหม ขอได้เชิญคุณอังวราใบน้ำเงินครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดแบรนด์ Auntie Anne's ขอบพระคุณนะครับและขอเรียนเชิญเพิ่มเติมครับคุณสิริรัตน์เมืองสงครับผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการแบรนด์ Auntie Anne's ครับขอเรียนเชิญเลยครับ ขอเชิญป้ายเลยนะครับเตรียมพร้อมเลยครับขอบคุณครับ
spoil สุด
ขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวที สุดท้ายครับก่อนจากกันครับก่อนที่น้องกราฟเนี่ยจะลงไปสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ถ่ายภาพหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้โชคดีทั้ง ยี่สิบหก ท่านฝากอะไร ถึงทุกคนที่นี่หน่อยจากกับ Auntie Anne's ของเราครับ
โอเคได้ครับผมก่อนอื่นเลยก็ขอฝาก Auntie Anne's ไว้ด้วยนะครับผมก็มีเมนูพิเศษเจ็ดเมนูเลยนะครับผมทุกคนสามารถไปหาเลือกทานกันได้นะครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับผมมีมากถึงเก้าสิบห้าสาขาทั่วประเทศเลยนะครับผมเนี่ยก็สามารถไปอุดหนุนแล้วก็ไปลองทานกันได้นะครับผมแล้วก็ ฝากผลงานต่างๆที่กำลังจะตามมาหลังจากนี้ด้วยแล้วกันครับผมขอบคุณมากครับ
ขอเสียงดังด้วยนะครับและนี่คือพรีเซนเต ของเรากับ Auntie Anne's น้องกลัฟคณาวุฒิ ขอบคุณครับกลัฟครับ สนุกสนานมาก ๆ เลยจ้า เอาละครับ อย่าลืมกันด้วย